สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญ ความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ ผมแล้วก็พี่น้องได้ พบเจอกันนะแม้ว่าอาจจะไม่ได้เจอในงานตามสถานที่ แต่ก็เจอผ่านเสียงก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง คนที่ได้ยินเสียง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามเพราะเสียงที่นำไป นำไปถึงพี่น้องเนี่ยก็เป็นเสียงที่เรียกร้อง สู่อิสลาม นะ เป็นเสียงที่พูดในเรื่องราวที่จะให้พี่น้อง ได้ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมเคยพูดในหลายๆครั้งนะครับว่าคนที่เรียนศาสนาคนที่ฟังศาสนาเนี่ย นั่นเท่ากับท่านกำลังหาวิธี หนทางที่จะไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทหนึ่งที่นบีบอกเอาไว้ มันซะละกะตอรีกอลยันตะมิซูฟีฮิอิลมัน ซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกอนอิลันญันนะห์นบีบอกว่าผู้ใดก็ตามที่แสวงหาความรู้มันซะละกะตอรีกอลยันตะมิซูฟีฮิอิลมัน ออกไปแสวงหาความรู้เนี่ย ซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกอนอิลันญันนะห์อัลลอฮ์จะทำให้บุคคลนั้นง่ายในการไปสวรรค์ แต่เดี๋ยวนี้ผมก็บอกกับพี่น้องไอ้ที่บอกว่าออกไปหาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องออกไปแล้ว ถามว่าทำไมอ่ะ ก็ความรู้เนี่ยมาเคาะประตูพี่น้องมาเยือนถึงห้องนอนพี่น้องแล้ว โดยการผ่านสื่อ ผ่านคลื่นวิทยุแล้วก็มองไม่เห็นด้วยนะไอ้คลื่นเนี่ย ใครเห็นเคยเห็นคลื่นไหม ถ้าคลื่นในทะเลเนี่ยเห็นพี่น้องแต่ไอ้คลื่นเสียงคลื่นวิทยุคลื่นโทรศัพท์เนี่ยมองไม่เห็นแต่รู้ว่ามี ใช่ไหม รู้ว่ามีแต่คลื่นมันมองไม่เห็น เสียงมันก็มาผ่านคลื่นวิทยุนี่แหละแล้วก็ ให้พี่น้องแสวงหาโดยการ ปรับ วิทยุเนี่ยให้มันตรงกับคลื่น เคยมีพี่น้องท่านหนึ่งบอกว่า ฉันเนี่ยฟังอาจารย์อยู่ดีๆนะตอนกลางคืน ปรากฏว่าเป็นวิทยุรุ่นเก่าพี่น้องบางครั้งไอ้ตัวล็อกมันอาจจะเคลื่อน ฟังอาจารย์ไปดีๆสักแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวอาจารย์เล่นหมอลำซะแล้ว ผมก็บอกว่าผมไม่ได้บรรยายเรื่องหมอลำนะผมร้องไม่เป็นหรอกบอกอ๋อไม่ใช่คลื่นมันเคลื่อน มืออาจจะไปโดน บอกบางยีอย่าเคลื่อนนานนะ ไม่ใช่ค้างอยู่ที่เพลงนานจนกระทั่งลืมฉันไม่เอา อย่าลืมเสียงอิสลามต้องปรับไม่มาตรงกับเสียงอิสลามท่านจะได้ความรู้ศาสนา นบีบอกซะฮะลัลลอฮุลาฮูบิฮีตอรีกอนอิลันญันนะห์ การเรียนศาสนานี่แหละพี่น้องครับจะเป็นหนทางทำให้ง่ายในการไปสวรรค์ และคนที่เป็นซอฮาบะห์เนี่ยพี่น้องครับ เขามีความกระหายที่อยากจะเรียนรู้ศาสนา แม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายนะ ในหนังสือซียรอารามอนุบาละรายงานเอาไว้ว่าบางครั้งซอฮาบะห์ที่ ที่เจ็บป่วยหนักๆเนี่ย ถ้าถามว่าถ้าร่างกายแข็งแรงอยากจะทำอะไรอยากจะไปเรียนศาสนาพี่น้อง อาจารย์จะมาถึงแล้วก็มีความรู้มีความอยากที่จะเรียนศาสนามีความกระหายดังนั้นเมื่อเทียบกับเราแล้วเนี่ย ร่างกายเราก็ไม่ได้ป่วย ร่างกายแข็งแรงไม่ต้องเอิกออกเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล เพียงแค่เปิดวิทยุฟังฟังศาสนาเนี่ยแล้วเราไม่ทำเนี่ยพี่น้องก็ถือว่า จะจัดอยู่ในประเภทไหนอ่ะ นะอันนี้ฉันไม่ได้ ไม่ได้ตำหนิอะไรนะกำลังจะให้เห็นถึงว่าความพยายามของเราเนี่ยมันมีบ้างไหมถ้ามันมีพี่น้องพยายามในการที่จะ รักษา อามันตรงนี้เอาไว้ ผมเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งพี่น้องครับ จากท่านซาอิดบินจากท่านซาซาบินอบีวะกอสท่านซาบินอบีวะกอสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นหนึ่งใน ชาวสวรรค์นะครับ หนึ่งจากสิบมุบัชชีรีฟินญันนะห์ได้รับข่าวดีในการแจ้งเป็นชาวสวรรค์ตั้งแต่ตอนที่ ยังมีชีวิตอยู่เลย ซาบินอบีวะกอสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่ามีชาย คนเบดูอินอาหรับชนบท คนหนึ่ง มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ได้กล่าวแก่ท่านนบีบอกว่า จงสอนถ้อยคำแก่ฉันสักประการหนึ่ง ที่ให้ฉันจะได้ใช้กล่าว อยากจะทำงานศาสนาอยากจะปฏิบัติอามัลศาสนา ต้องถามใครถามท่านนบี เออไม่ใช่คิดเองหมดพี่น้องแต่ศาสนาคิดเองไม่ได้ต้อง ต้องมีตามรูปแบบที่นบีสอนชายคนนี้เห็นไหม เป็นคนที่ถ้าพูดง่ายๆเขาใช้คำว่าบ้านนอกก็ได้เนาะคนชนบทอ่ะคนไม่ใช่คนเมืองพี่น้อง มีความวิริยะอุตสาหะในการแสวงหาความรู้เข้ามาในเมืองมาเจอท่านนบี บอกให้นบีสอนถึงคำที่ใช้ในการกล่าว รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีก็ตอบว่ากุลท่านจงกล่าวว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ อัลลอฮุอักบัรกะบีรอ วัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอ ซุบฮานัลลอฮิร็อบบิลอาลามีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาซีซิลฮะกีม นะอีกรอบหนึ่งนะ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรกะบีรอ วัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอ ซุบฮานัลลอฮิร็อบบิลอาลามีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาซีซิลฮะกีม มาดูความหมายนะครับ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ สำหรับพระองค์คืออำนาจการครอบครองและมวล นะ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ นะครับ สำหรับพระองค์เป็นไงครับ คืออำนาจการครอบครองและมวลการสรรเสริญ อ่า อัลลอฮุอักบัรกะบีรออัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ วัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอมวลการสรรเสริญอันมากมายเป็นสิทธิแห่งพระองค์ แห่งอัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮิร็อบบิลอาลามีนมหาบริสุทธิ์ยิ่งเถิดผู้อภิบาลแห่งจักรวาลทั้งหมด ละฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาซีซิลฮะกีม ไม่มีความสามารถ และพลังใดที่เกิดขึ้นเว้นแต่ด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ กอละฟะฮาอุลาอิลิร็อบบีฟะมาลี ชายคนนี้เนี่ย พอท่านนบีสอนก็บอกว่า คำกล่าวที่ว่าไปนี้เนี่ยสำหรับพระเจ้าของฉันเพราะเป็นบทที่ใช้ในการ เป็นถ้อยคำในการสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมีไหมที่อยากที่จะให้ฉันนั้นได้รับ เป็นของฉันบ้างที่จะขอจากพระองค์ สนะแล้วสรรเสริญอัลลอฮ์แล้วตอนหลับอยากจะได้รับ สิ่งดีงามจากอัลลอฮ์เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆก็คือดูอานั่นแหละอยากจะขอดูอาจากอัลลอฮ์เนี่ย นะขอความดีจากอัลลอฮ์สิ่งที่ดีงามจากอัลลอฮ์เนี่ย มีประโยคไหม ก็แหละนบีก็บอกว่ากุลอัลลอฮุมมัฆฟิรลีวัรฮัมนีวะฮดีนีวัรซุกนี ถ้าท่านอยากจะขอ เป็นประโยคที่ใช้ขอเนี่ยก็จงกล่าวแบบนี้ อัลลอฮุมมัฆฟิรลีโอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ได้โปรดอภัยให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด วะรฮัมนีเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิด วะรซุกนี ประทาน วะฮดีนีก่อนวะฮดีนีประทาน เอ่อชี้ทาง นะที่เที่ยงตรงที่ทางที่ถูกต้องให้แก่ฉันด้วยเถิด ฮุดาแปลว่าทางนำ วะรซุกนีแล้วก็ประทานปัจจัยริสกีแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด บทแรกก็คือบทแห่งการ สรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบทที่สองนี่เป็นดุอาละเป็นดุอาที่ขอจากอัลลอฮ์ และขอนี่ของดีทั้งนั้นนะพี่น้องขออัลลอฮ์ อภัยโทษเมตตา ให้ทางนำแล้วก็สุดท้ายก็คือริสกี ปัจจัยยังชีพอันนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม นะ อันนี้ก็เป็น บทนำก่อนนะส่วนเรื่องของเราว่าในเรื่องของฟิกฮุลอิสลามี มาข้อที่สามที่เป็นข้อห้ามสำหรับคนที่ไม่มีน้ำละหมาด ห้ามอะไร ห้าม สัมผัสอัลกุรอาน นะทั้งเล่มหรือว่าแม้กระทั่งบางส่วนแต่ถ้าเกิดเป็นหนังสือฟิกหนังสือศาสนาและมีอายะกุรอานอันนี้มีปัญหาทำได้จับได้ อันนี้พูดถึงกุรอานที่เป็นเล่มนะ คราวนี้เนี่ยมันก็เป็นรายละเอียดแล้วพี่น้องเราคุยเรื่องของฮานาฟีแล้ว มาดูรายละเอียดของกลุ่มมาลิกียะห์ที่กล่าวในเรื่องนี้ว่า ห้ามผู้มีฮะดัสเล็กก็คือน้ำไม่มีน้ำละหมาดใช่ไหม สัมผัสอัลกุรอานและบางส่วนของอัลกุรอาน หรือกระดาษที่มีตัวเขียนอัลกุรอานแบกหรือหิ้วหรือแขวนหรือผ้า หรือหมอนที่มีข้อความอัลกุรอานเขียนอยู่ หรือเก้าอี้ หรือมีเก้าอี้อยู่ใต้อัลกุรอานมีใต้ อัลกุรอาน นะถึงแม้การสัมผัสนั้นจะมีที่ว่นมีที่กั้นก็ตาม หรือจะแบกหรือหิ้วนั้นพร้อมไปกับภาระอื่น โดยไม่ได้เจตนาก็ตาม นะ คือบางทัศนะเขาบอกว่าถ้าไม่ถ้ามีที่กั้นก็ไม่นับบางทัศนะก็บอกว่าแบกก็ไม่นับเพราะว่าในนั้นอาจจะมีลังมีอะไรแล้วก็มีกุรอานอยู่ด้วยแต่ว่าถ้าเป็นของมาลิกีเนี่ยเขานับหมดเลย ไม่ได้ต้องมีน้ำละหมาด แต่ถ้าจุดมุ่งหมายเพื่อแบกสัมภาระแต่มีกุรอานอยู่ด้วย เช่น มันอยู่ในกล่องและอื่นๆคือถ้าเป็นกล่องกุรอานอย่างเดียวไม่ได้ คือนะเข้าใจไหมคือถ้าเป็นกล่อง กล่องกล่องหนึ่งแล้วมีแต่กุรอานอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดมันมีกุรอานปนอยู่เล่มนึง แต่ที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นอย่างอื่นเป็นเป็นเตารีดเป็นเหมือนคนย้ายห้องอ่ะ อันนี้ถือว่า อนุญาตทำได้ ถ้าจุดมุ่งหมายไม่ได้แบกกุรอานอย่างเดียว อ่า หรือมุ่งแบกของอื่นด้วยแต่มีกุรอานติดไปด้วย นะ ถ้ามุ่งแบกสัมภาระอย่างเดียวก็เป็นอนุญาตให้แบกได้ อ่าแต่ถ้าเป็นมุ่ง มีจุดมุ่งหมายเพื่อกุรอานอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้ อนุญาตให้สัมผัสแบกและหิ้วได้สำหรับคนที่เป็นครูที่สอนกุรอาน ผู้ที่เรียนกุรอานแม้ว่าไม่มีน้ำละหมาดก็ตามผู้ที่ศึกษาที่บรรลุศาสนภาวะแล้วถึงแม้ว่า จะมีเลือดประจำเดือนก็ตามหรือมีเลือดนิฟาสก็ตามทั้งสองนี้ไม่สามารถที่ขจัดอุปสรรคได้แต่ยูนุบไม่ได้นะ ยูนุบต้องไปอาบน้ำยกฮะดัสก่อนแต่ถ้ามีประจำเดือนมันจะไปปิดยังไงล่ะพี่น้องมันต้องรอให้หมดแล้วถามบางคนมีเจ็ดวันบางคนมีสิบวัน แล้วไม่ได้ไม่ได้อ่านกุรอานเลยคนที่เป็นฮาฟิซอคนที่ท่องกุรอานยุ่งแล้ว ลืม หรือคนที่จะมีสอบกุรอานพวกนี้สมมติผมเรียนหนังสืออยู่ในกุลิยะชะรีอะห์พวกนี้มีสอบตัจวีด แล้วมีประจำเดือนผู้หญิงนะ แต่มีประจำเดือนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะไปสอบยังไงอ่ะพรุ่งนี้ด็อกเตอร์จะให้สอบสอบไม่ได้ แต่เขามีข้อยกเว้นเอาไว้สำหรับการเรียนการสอนเห็นยัง แม้กระทั่งมีประจำเดือนก็ไปสอบได้ แต่ถ้าเกิดมีจานาบะห์ แปลว่ามีอสุจิเคลื่อนออกมาหรือมีเพศสัมพันธ์ อันนี้สามารถที่จะขจัดอุปสรรคได้โดยการไปอาบน้ำยกฮะดัส หรือถ้าไม่มีความสามารถในการอาบน้ำยกฮะดัส น้ำมันหมดก็ตะยามุม ไม่มีน้ำก็ตะยามุม ไอ้อย่างนี้ถือว่าไปจับกุรอานนะฮารอม แม้ว่าจะเป็นนักเรียนก็ตาม อ่าแต่ถ้าเป็นนักเรียนถ้าประจำเดือนอันนี้ไม่ไม่ไม่ห้ามทำไมอ่ะเพราะ เพราะถือว่าไม่ไม่ไม่สามารถจะไปขจัดอุปสรรคได้ หนังสือบอกต่อว่าเช่นเดียวกับอนุญาตให้แก่มุสลิมไม่ใช่คน ปฏิเสธไม่ใช่คนกาเฟรที่จะสัมผัสแบกหิ้ว สิ่งที่ใช้ ปกป้องรักษาอัลกุรอาน ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้ที่มียานาบะห์ หรือมีเลือดประจำเดือนก็ตามและแม้ว่าในนั้นจะมีอัลกุรอานอยู่ทั้งเล่มก็ตาม นะ อนุญาตให้ผู้ที่มีหะดัษ สัมผัสอธิหนังสืออธิบายอัลกุรอาน อ่ะมาดูหนังสือตัฟซีรแหละถ้าเป็นตัฟซีรได้ นะ โดยจะแบกจะหิ้วจะศึกษาแม้ว่าผู้นั้นจะมียานาบะห์ก็ตาม เพราะจุดมุ่งหมายในการอธิบายก็คือความหมายของอัลกุรอานไม่ใช่การอ่าน อันนี้ต้องยกต้องแยกนะพี่น้องว่า เอ่อถ้าเป็นหนังสืออื่นเนี่ยแม้กระทั่งตัฟซีรนะแต่จุดมุ่งหมายก็คือดูคำความหมายใช่ไหมล่ะฉันนึกบอกว่า ต้องมีน้ำละหมาดไหมเนี่ยคนที่คนที่อะไรนะคนที่จะเอาหนังสือศาสนามาอ่าน ส่งเสริมนะไม่ถึงกับวาญิบถ้าเป็นกุรอานทั้งเล่มเพียวๆเลยเนี่ย จะอ่านนะนะไว้อ่านอย่างเดียวเนี่ย อันนี้ถือว่าต้องมีน้ำละหมาด มาดูกลุ่มอัชชาฟีอียะห์กล่าวว่าห้ามฮารอม นะครับที่จะแบกหิ้วกุรอาน สัมผัสกระดาษที่เขียนอัลกุรอานหรือข้อความอธิบาย ข้างๆปกที่ติดอยู่กับเล่ม <laughs> ปกกันนับ เพราะมันติดอยู่กับเล่ม แต่อนุญาตให้แบกหิ้ววิชาความรู้ได้เช่นหนังสือตัฟซีรประมวลอายะกุรอานอันนี้ได้อนุญาตให้พลิกหน้าอัลกุรอานโดยใช้โดยมาใช้ใช้ไม้ชี้ได้ ไม่ห้ามเด็กที่จะรู้ดีในการที่จะแบกกุรอาน หรือเด็กที่จะต้องการจะสัมผัสอัลกุรอานโดยการเล่าเรียนอันนี้ไม่ห้าม นะ เขาบอกว่าถ้าเป็นอายะกุรอานที่เขียนที่ผ้าอันนี้ก็ไม่ห้ามของชาฟีอีเขาไม่ห้าม บางทัศนะก็ห้าม นะ กลุ่มฮานาบิลาบอกว่า ถ้าเป็น หนังสือ ศาสนา หนังสือฟิกหนังสือเขียนต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่ห้าม ที่ห้ามก็คืออัลกุรอาน โดยอ้างหลักฐานบอกว่าอันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกะตะบะอิลากอยซอรกิตาบันฟีฮิอายะห์ แท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยส่งสารไปที่ กอยซอร กอยซอรก็คือจักรพรรดิโรมัน โดยที่ในสารนั้นมีอายะกุรอานอยู่ด้วย ตามทัศนะที่มีน้ำหนัก สองทัศนะอนุญาตให้สัมผัสเหรียญหรืออายะกุรอานที่ในข้อในข้อความเขียนอยู่ได้ อ่า อีกอันนึงเนี่ยเขาบอกว่า ไม่อนุญาตให้เอากุรอานเดินทางไปยังประเทศที่ ที่ไม่ใช่มุสลิม อ่าประเทศที่เป็นกาเฟรเขาบอกว่าเพราะกลัวว่ากุรอานนี่จะตกอยู่เพราะมีรายงานจากอิบนุอุมัรที่บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลาตุซาฟิรูบิลกุรอานี อิลัลอาร์ดี พวกท่านจะต้องไม่นำกุรอานออกไปยัง ประเทศของศัตรู อิลาอัรดินอาดูวี มุคอละฟะตาอันตานา ละฮูไอดี ยุฮุมเพราะกลัวว่ามือของพวกเขา จะประสบกับมัน นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ เรื่องของอาลากอดาวลียะนะแต่จริงๆแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครเป็นศัตรูอะไรกันนะนะ จริงๆแล้วก็เป็นการเปิดกว้างก็มีปัญหาเราพกกุรอานไปได้นะไว้อ่าน นะ ไว้อ่านนะครับ ดีนะมีกุรอานแต่ว่าต้องพยายามรักษานิดนึงผมก็กลัวเหมือนกันแหละไอตอนโหลดกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยเอาไปติดตัวไว้ดีกว่า บางทีไปอยู่ใต้ท้องมันอะไรมันก็ดูไม่เหมาะสมเนาะ เออแต่เดี๋ยวนี้ก็ง่ายแล้วพี่น้องอยู่ในมือถือหมดแล้วดูในมือถือก็ได้ เห็นไหม สรุปความสักนิดหนึ่งพี่น้องสุดท้ายแล้วนะสรุปเลยนะ ความจริงเนี่ยได้มีมติจากบรรดานักวิชาการนอกจากอบูดานอกจากดาวูดท่านดาวูด นะ ว่าไม่อนุญาต นะเขา ไม่อนุญาตให้ผู้มีหะดัษใหญ่ ถ้าพูดยังไงเป็นนักติมติของนักวิชาการทั้งหมดแหละส่วนใหญ่เนี่ย ไม่อนุญาตให้ผู้มีหะดัษใหญ่ก่อนนะหะดัษใหญ่นะพี่น้อง สัมผัสอัลกุรอานส่วนหะดัษเล็กนั้นน่ะไม่มีหลักฐานบ่งชี้อย่างขั้นเด็ดขาดแบบตีแบบขาดโพะเลยนะไม่มี ที่บอกว่าห้ามไม่ให้สัมผัสอัลกุรอานเนี่ยแต่บรรดานักวิชาอิสลามส่วนใหญ่ไม่อนุญาต ถามว่าหลักฐานที่แบบชี้ขาดเลยมีไหม ยังไม่มีแต่อุลามะส่วนใหญ่นักนิติศาสตร์นักฟิกห์ไม่อนุญาตให้ไปสัมผัสอัลกุรอาน ถ้าไม่มีน้ำละหมาด ส่วนน้อยที่บอกว่าได้ก็คืออิบนุอับบาสและกลุ่ม อัสซัยดียะห์ อนุญาตให้สัมผัสกุรอานได้ เอ๊ะและอายะกุรอานที่บอกว่าลายามัสซูฮูอิลลัลมุตอฮารูนเนี่ย ที่บอกว่าไม่ให้สัมผัสมันเว้นแต่คนที่อะไรนะไม่ให้สัมผัสอัลกุรอานยกเว้นแต่ผู้ที่สะอาดเนี่ย อิบนุอับบาสอธิบายว่ากุรอานในที่นี้ก็คือกุรอานที่อยู่ในลาวฮิลมะห์ฟูซ และคำว่ามุตอฮารูนตรงนี้แปลว่ามาลาอิกะห์ เห็นยัง เออ แต่ผมผมยึดในทัศนะของอุลามะส่วนใหญ่นะว่าไม่ไม่อะไรนะไม่ให้ไปจับถ้าไม่มีน้ำละหมาดเนี่ยมีน้ำละหมาดเถอะ นะจะอ่านกุรอานสักทีอะพี่น้องอัลลอฮ์อาบน้ำละหมาดเถอะนะ จะได้ไม่ไปไปยุ่งกับเรื่องของเรื่องของอะไรเรื่องของสิ่งที่คีลาฟตรงนี้ถ้ามีน้ำละหมาดมันดีที่สุดเลยแต่ประเด็นเนี่ยคือว่า มีคนที่เขาบอกว่าได้ไหมมีอิบนุอับบาส และก็กลุ่มไซดียะห์ แต่อีกอันนึงเนี่ยมีหะดีษบอกใช่ไหมล่ะลายามัสซุลกุรอานอิลลาตอฮิรเนี่ย เขาบอกว่าไอ้คำว่าตอฮิรตรงนี้ก็แปลว่าผู้ศรัทธาแต่คำว่าศรัทธาตรงนี้เขาบอกว่าหะดัษใหญ่อีก อ่า แล้วก็หะดัษเล็กด้วย แล้วก็สิ่งที่สกปรกด้วยนั้นนักวิทยาศาสตร์อิสลามเนี่ย โอเคแหละไอ้เรื่องอายะกุรอานนั้นน่ะอิบนุอับบาสตีความแบบนี้แต่หะดีษนบีที่พูดชัดเจนว่าลายามัสซุลกุรอานอิลลาตอฮิรเนี่ยจึงอธิบายบอกว่าคำว่าตอฮิรตรงนี้ก็คือสะอาดจากหะดัษเล็กหะดัษใหญ่แล้วก็นะยิส ดังนั้นนี่คือมติของ นักวิชาการส่วนใหญ่ เมื่อจะอ่านกุรอานนะครับ จะเป็นบางส่วนก็ดีหรือทั้งเล่มก็ดีเนี่ยให้มีน้ำละหมาด แต่ถ้าเป็นหนังสือฟิกหนังสือศาสนาหนังสือตัฟซีรมีคำภาษาไทยอธิบายอันนี้สมควรที่เฉยไม่ถึงกับบังคับ นะอันนี้วัลลอฮุอาลัมนะครับนี่คือสิ่งที่ ฟิกฮุลอิสลามได้อธิบายเอาไว้นะถ้าถามว่าปลอดภัยยังไงมีน้ำละหมาดเถอะพี่น้องนะจะอ่านกุรอานก็มีน้ำละหมาด จะสัมผัสอันกุรอานอ่านไม่เป็นปัญหาพี่น้องจะไปจับอันกุรอานมีน้ำละหมาดนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม